สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบ มาค่ะแม่บัวมื้อนี้พากันมาเก็บหมังยมค่ะ เดี๋ยวเอาไปฝากพี่ฝากน้อง เพราะว่าหมังยมมันโดก มันหลายค่ะ บ้านอ้ายแม่บัวเด้อจ้า บ้านพี่ชาย อืมค่ะ เบิ่งแม่
อยู่ด้านนี้นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขยับกล้องมา
ค่ะ
ดูสิครับ เอฟ ซี
หมากยมมันเมื่อก่อนดกกว่านี้ค่ะดกดกแต่นี่มันร่วงไปเกือบหมดแล้วเหลือครึ่งน้อย
เห็นไหมครับ
มาวันนั้นน่ะแน่นต้นเลย ลุงก็บอกว่าเก็บเอาไหมเก็บเอาไหมก็บอกเก็บค่ะ มันก็บอกว่าสิกินเนาะก็เลยบอกเก็บ ก็เลยมื้อนี้มาเก็บ ไปฝากพี่ฝากน้อง ค่ะ ไปดองไว้กินค่ะ
มันกินยังไงก็ไม่รู้
มันต้องทำน้ำพริกค่ะทำปลาหวาน
ไม่รู้เมื่อก่อนเคยกินกับน้ำพริกนะ
อืม
ดูสิครับ เอฟ ซี ครับ
เอานี่ลง เอานี่ออก อันจะทิ้งไอ้นี่ แม่อย่าไปโดนเขา
เอาตะกร้ามา
นึกว่าจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็ไปลงตรงนี้ น่ะ เห็นไหม หมดพอดี
เอาตะกร้าไปตักแล้วมาเทน่ะเลือกเอาน่ะ เลือกเอาตัวมันเป็นน่ะ
จะได้ทาคนเทนจะได้สวยที่ถ่ายออกนี่
เลือกเอาตัวมันเป็นมาแล้วก็เทใส่ถังไว้อะ
ก็ไปเลือกข้างนี้แหละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณแม่แป๊บหนึ่งฉันบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แล้วเราพูดว่ามาประโยคคนนั้น
เข้าไป เข้าไปอยู่ข้างในเลย หนักเห็นไหมใครยกละเอียดไม่ได้เลย
เลือกเอาอันดีมั้งค่ะ เอาเลือกเอาอันดีที่มันร่วงที่หลัง
เจ้าเอ๋ย วันนี้มาคอนนอนเด้อตอนเจ้า ขออนุญาตตอนกันแล้วนะเก็บโลกข้าหน่อย ขอบคุณเด้อครับ
มาจ้า มาเก็บมะยมด้วยกันเด้อค่ะ มันใกล้จะหมดแล้ว มันร่วงหมดแล้ว เอาไว้ดองไปกิน ยามที่มันบ่มีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้แม่บัวกับน้องจ๊อบ มาเก็บมะยมนะครับผมบ้านพี่ชายแม่บัว ดูสิครับลูกเขาเยอะมากเลยครับ นี่มันเก็บอยู่ตัวที่มันกินได้เนาะตัวที่มันกินไม่ได้ก็เลยรีบไปเที่ยวครับผม
นะบ่เอาละ
เอาแล้วนะ ยาวเลยนะ ให้ยกตรงๆหน่อยดิท่านจะได้ขยับตอนครับ โอ้ยหมดแรงเก็ตเอาดีกว่า
เอาไหมเอาไหม
ไม่เข้าไปข้างในนี่แหละ มาเบอร์ฉันถืออยู่ ป้อนคุณแม่ป้อน มันอยู่ฝั่งนี้ เป็นไร นี่ก็จับเอาดอกมือเลยเนาะ นี่ก่อน วางดิครับ เอฟ ซี จะได้เห็นสุดหล่อเก็บมะยม ได้งานแล้ววันนี้ เก็บเอาตัวก็ดีๆนี่ มาเด้อ เอฟ ซี มาเก็บน้ำกัน เอาดู
เอ้ย ยังไม่ได้ยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยวไปนั่งก่อน โอ้ย เวียนหัว
นี่ เก็บกับมือเอง ลุงบอกว่าเอาไปดอง
ไม่เอาเหรอนี่
ติ้ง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  ติ้ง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  โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ